เป็นเพลงที่แบบใครก็อยากได้ หนูก็พูดถึง LOVE TRIP ตลอดอะกรอกหูพี่ลีนะว่าแบบพี่ลีนะหนูอยากเต้น LOVE TRIP อะพี่ลีนะเอา LOVE TRIP มาได้ไหมหนูอยากได้หนูอยากติดเซมหนูก็พี่นาพี่นา LOVE TRIP เออก็สิ่งต่อไปก็เป็นอะไร LOVE TRIP มันคือดวงของหนูแหละหนูว่านะดวงมันจะไม่ได้เต้นมันก็ไปเต้นอะตอนฉันรู้อะฉันก็แบบ <laughs> คอพับอยู่พักหนึ่งอะเรามักจะเป็นอย่างนี้เสมอทุกคนคือถ้า member คนไหนอยากได้เพลงไหนอะแล้วพอ grad ปั๊บแบบเพลงนั้นจะมาในเพลงต่อไปเสมอ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับซิงเจ็ดของ ซี จี เอ็ม ด้วยนะ อืม เพราะว่าแบบว่าเป็น LOVE TRIP อะซึ่งหนูอยากจะบอกเลย ทุกคนจำตอนที่หนูมีโอกาสได้ไปแสดงงาน ที ไอ เอฟ ที่ญี่ปุ่นได้ใช่ไหม แล้วหนูอะก็มีโอกาสได้ดูการแสดงของวงไอดอลหลายวงมากรวมถึงรุ่นพี่ เอ เค บี สี่สิบแปด แล้วก็ได้เจอกับกล่องดวงใจของหนูก็คือรุ่นพี่ยุยลีใช่ไหมคะ แล้วคือตอนนั้น เอ เค บี สี่สิบแปด เขาก็เต้นหลายเพลง แล้วเขาก็เต้นเพลง LOVE TRIP ด้วย ซึ่งหนูจำได้เพราะอะไร เพราะว่ากล่องดวงใจของหนู หรือรุ่นพี่ยุยลีของหนูเขาเป็น center ในงานนั้น ในงาน ที ไอ เอฟ ที่หนูไป หนูก็เลยตั้งใจดูมากๆ <laughs> หนูก็ตั้งใจดูแล้วหนูก็ หนูก็ชอบเพลงนี้มาก จริงๆชอบมากมาตั้งนานแล้ว เพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังมากๆอ่ะ อีกหนึ่งเพลงของ เอ เค บี เลยอะ เป็นเพลงที่แบบใครก็อยากได้ <laughs> เออ แล้วแบบว่าหนูก็ชอบมากใช่ไหม ตั้งแต่ ที ไอ เอฟ อะ แล้วพอกลับมาหนูก็พูดถึง LOVE TRIP ตลอดอะ กรอกหูพี่ลีนะว่าแบบพี่ลีนะหนูอยากเต้น LOVE TRIP อะ พี่ลีนะเอา LOVE TRIP มาได้ไหม หนูอยากได้ หนูอยากติดเซม ไม่เอา center ก็ได้ หนูอยากติดเซม LOVE TRIP <laughs> หนูก็พี่นาพี่นา LOVE TRIP <laughs> หนูอยากเต้น LOVE TRIP อะพี่ลีนะ แล้วเขาก็อืมก็เหมาะอยู่นะพี่นะสไตล์พี่นะอืมพี่พี่นะก็คิดว่าเหมาะแต่ตอนแต่ก็ยังรู้สึกว่าเด็กก็ยังเด็กไปค่ะยังเด็กอยู่ต้องให้โตกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยฉันก็แบบนางจะโตกันทันไหมนะแล้วตอนนั้นก็นั่งนับเหลืออีกปีครึ่งปีสองปีทันอยู่มั้งน่าจะทัน LOVE TRIP อะทันแหละอะไรเงี้ย ทันแหละ LOVE TRIP อะอะไรอย่างงี้คือชอบอยากอยากได้เพลงเต้นอยากคิดเต้นอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วแบบ <sighs> ฉันก็โอเคพอรู้ตอนแรกอะได้เออเออลองพูดว่าไงอะพอถึงปลายๆแล้วเราก็เริ่มแบบว่าพี่นา LOVE TRIP จะมาหรือยังคะตอนนั้นยังไม่ได้เป็น center Lip Gloss นะพี่นาคะ LOVE TRIP จะมาหรือยังคะพี่นา <laughs> เข้าไหมคะยังเด็กไปพี่ออม โอเคพี่นา <laughs> โอเค แล้วก็ได้เป็น lip gloss <laughs> ริโน ไปอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆนะ ตอนที่ได้ได้ Lip Gloss มาในช่วงกันยาวันเกิดนะก็ชอบ ตอนนั้นชอบ Lip Gloss แล้วเพราะ Circle Jam อะได้เต้น Lip Gloss แล้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ยคือมีกล่องดวงใจ แล้วก็ชอบรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเข้ากับตัวเองมาก ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกรัก Lip Gloss อยู่แล้ว โอเคอะไรเงี้ย เออแต่ก็แบบตอนนั้นก็มีความอยากได้ เอออยากแบบให้แบบอยากเต้น Love Trip แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็ เออแต่ตอนนั้นน่ะช่วงที่ได้ Lip Gloss อะก็คุยกันกับทางทีมอยู่เรื่องสัญญาของเราด้วยเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ก็มีความเห็นตรงกันว่าเออมันน่าจะทันในซิงเกิลต่อไปของ ซี จี เอ็ม นะ เพราะว่า Lip Gloss มันก็กันยา แล้วก็ปกติก็ซิงเกิล ซี จี เอ็ม ถ้าซิงใหม่มันก็จะมีช่วงต้นปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันต้องต้องทันอีกซิงเกิลหนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ย เออเราก็เราก็ไม่คิดหรอกว่า Lip Gloss ของเราตอนนั้นน่ะมันจะกลายเป็นเพลงสุดท้ายของเราจริงๆเลย เออตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพลงสุดท้ายจริงๆ แต่ก็ไม่ไม่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกว่าเออไม่เป็นไร Lip Gloss เป็นเพลงสุดท้ายก็โอเคอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรแหละในตอนเนี้ย แล้วก็แบบเออว่ะ เออก็สิ่งต่อไปก็เป็นอะไร Love Trip ดิฉันขอมาตั้งแต่ ที ไอ เอฟ มันเป็นดวงของหนูเองอะทุกคน มันคือดวงของหนูแหละ หนูว่านะ ดวงมันจะไม่ได้เต้น มันก็ไม่เต้นอะ <laughs> ดวงมันจะแค่ชื่นชม ชื่นชอบ มันก็แค่นั้นน่ะ ก็เลยแบบมองเป็นขำๆเอา แล้วก็แบบ เออ อย่างน้อยก็มาแล้ววะ <laughs> อย่างน้อยก็มาแล้วล่ะ อีกไม่กี่เดือน เราก็จะได้ฟังเวอร์ชันภาษาไทยแล้วอะ <laughs> น้อยไหม <laughs> ถ้าเป็นเธอเธอน้อย แต่ฉันอะเลิกนอยแล้ว ฉันฉันนอยไปวันหนึ่งแต่ฉันเลิกนอยไปแล้ว <laughs> ตอนฉันรู้อะว่าเป็น Love Trip อะฉันก็แบบ <laughs> คอพับอยู่พักหนึ่งอะ จริงเหรอคะ <laughs> ตั้งแต่ ที ไอ เอฟ จริงเหรอคะ โอเค ได้ แล้วก็ไม่เป็นไร ก็โอเค อย่างน้อยเพลงนี้ก็เป็นของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะ เป็นความตั้งใจแรกที่อยากได้อะไรเงี้ย ว่ามาเป็นของ ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ย เรามักจะเป็นอย่างนี้เสมอทุกคน คือถ้า member คนไหนอยากได้เพลงไหนอะ แล้วพอ grad ปั๊บแบบเพลงนั้นจะมาในเพลงต่อไปเสมอ มันเป็นอย่างนั้นเสมอ มันเป็นอย่างนั้นมาเสมอจริงๆ คือหนูไม่ได้กะเป็น center Love Trip หรืออะไร หนูไม่คิดว่าหนูจะเป็น center แล้วหนูแค่อยากไปเต้นอะหนูแค่อยากไปเต้น คือไม่ติดเซมก็ได้แต่อยากไปเต้นไง แต่คืออยากอยากใส่ชุด Love Trip แล้วอยากเต้นบนเวทีอะไรเงี้ย คือมันเออแค่เป็นความชอบ แต่ก็เออไม่ทันแล้วว่าก็เสียดายอะไรเงี้ย ก็มีความเสียดาย แต่ก็ก็ดีใจกับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบทำให้เต็มที่นะ ฉันจะรอดูเพลงนี้แน่นอน เพราะเป็นเพลงที่ฉันแบบ ฉันรอมานานเลย เป็นเพลงที่ฉันรอมานานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย กับเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยใจที่นานาได้เป็น center ด้วยเพราะว่าเอาจริงๆพอหนูหนูก็นั่งคิดว่าเออถ้า LOVE TRIP อะใครจะเป็น center ดีอะไรเงี้ยหนูก็มีคิดถึงนานาด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเออคิดว่าน้องเป็นภาพถ้าเป็น LOVE TRIP ทำได้ดีจะทำได้ดีแล้วก็เป็นตัวแทนของเพลงนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออบอกนานาไปว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่พี่แบบว่าอยากเต้นมากก็แบบทำให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยแบบจะจะจะรอดูจะรอแชร์จะรอชม พวกเธอจริงๆอะไรเงี้ยเออ แบบก็ดีใจกับคนที่ติดในเพลงนี้ด้วยกันแล้วกันแล้วก็ทำให้เต็มที่นะกลับมาเต้นตอนคอนใหญ่เอาไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอาละค่ะหนูไม่เต้นแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วทุกคนหนูพูดจริงๆว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี่ยที่จะถึงปลายเดือนเนี่ยมันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตหนูที่จะเต้นบนเวทีแล้วด้วยนะเพราะถ้าใครอยากเห็นหนูเต้นแบบอย่างนั้นเยอะๆอะต้องมาแล้วนะเพราะว่าหนูอะก็รู้ตัวเองว่าหนูไม่ไหวแล้วเหมือนกันคือถ้ามาให้เป็นเกสในอนาคตถ้ามันมีจริงๆอะก็จะต้องเขียนไปว่าขอเพลงร้องนะ <laughs> ขอเพลงร้องเพลงช้านะ <laughs> อย่ามาหาเต้นหาทำไม่เอา <laughs> จะบอกไม่ว่างทันที อ๋อไม่เป็นไร <laughs> พี่น่าจะเลือกเพลงไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ <laughs> ไม่เอา ฉันจองเพลงร้องแล้วร้องคิมิวะโบคุดะเท่านั้น <laughs> กลับไปก็จะร้องแค่คิมิวะโบคุดะเท่านั้น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.